สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย ครูโน๊ตสวัสดี มามื้อนี้มีแนวกินดีๆ มามื้อนี้มีอาหารมากมี พาพี่น้องอ้วนพีกันทุกๆคน สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกับครูโน๊ต ลูกอีสานคือเก่านะครับ ในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ต ลูกอีสานนะครับ มื้อนี้มาพร้อมเสียงพิณม่วนๆนะครับ กะ อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้มีก้อยหอยเชอรี่นะครับผม เบิ่งแน่พี่น้อง ตาแซ่บเด้ครับ ก้อยกินเองนะครับ มื้อเช้านี่ไปตลาดเช้ามาก็เลยได้ซื้อนะครับ 50 บาท ซื้อมาก้อยเองนะครับ ผักกะหลายอย่างอยู่นะครับ แต่ว่ามีทอดส้มปลานำนะครับ ตาแซ่บ หิวข้าวแล้วพอดีนะครับ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว มีผักก็มีผักชีนะครับ มีบักเขือตอแหลนะครับ บักเขือเปราะก็ได้ดอกเนาะ แล้วก็บักถั่วแปบนะครับ มาครับมา ข้าวฮ้อนๆนะครับ ข้าวฮ้อนๆ อยากหอยเชอรี่สุกแล้วนะครับเด้อ ก้อยสุก ใส่ผักหลายๆพร้อม แซ่บ สุดยอด ได้บรรยากาศบ้านนาอีหลีว่ะพี่น้อง ครับ มื้อเช้าพากันไปตลาดกับเฮียโต้ง ตั้งแต่ตี 4 ครึ่งพู้นครับพี่น้อง ช่วงตี 4 ครึ่งไป ของถูกหลายตลาดเช้า ผักชีเนี่ย จากนอกเคยซื้อ 10 บาทกับกำหนึ่ง กำใหญ่ กำน้อยๆ แต่อันนี้ 10 บาทได้สามกำนะครับ เพราะว่ามันเป็นขายของ คันเว้าตรงๆ ก็ขายส่งแหละเนาะ ขายให้คนไปขายต่ออีก เฮ้ย ได้ของมาหลายแน่มื้อนี้ หอมรวม 10 บาทก็ได้ตั้งกำบักใหญ่เนาะพี่น้องเอ้ย หยังก็ล่ะฮึ ผักสะเดา 3 กำ 10 บาท ซื้อตลาดเช้านะครับ แต่ว่าคันซื้อยามแลงกำละ 10 บาท ต่างกันหลาย จนว่าได้ขอเพิ่น <coughs> ว่าซื้ออันกำเดียวได้บ่ เพิ่นว่าบ่ได้ว่าซั่นว่าได้เฮ็ดแล้วว่าซั่น ก็เลยจัดมา 3 กำเลยนะครับ ได้เครื่องในรวมมาโลนึงแล้วก็ตีนไก่มาโลนึง เพราะว่าคิดอยากน้ำขนมเส้นน้ำตีนไก่ ก็เลยซื้อมา ไส้อ่อนมาอีกครึ่งโลครับ คิดอยากย่าง แต่ว่าพวกหมูพวกเนื้องัวบ่ถูกเลย เท่าเก่า ราคาเท่าเก่า แล้วพวกผักพวกหยังถูกครับ คุ้ม วันบัดหน้าสิไปตลาดเช้าคือเก่านี่ล่ะ ถูกกว่ากันครับ แล้วก็แซ่บ คุ้มพร้อม ได้ของสดพร้อม หอยเชอรี่ขายถุงละ 50 บาท เราแบ่งแค่ครึ่งหนึ่ง คือคำใหญ่ๆ แซ่บ โดนๆ จั่งได้กินครับ ทอดส้มปลา แซ่บแซ่บ พี่น้องหลายคนมาคอมเมนต์ว่าโนคือเก่งแท้ เฮ็ดแนวกินเป็นเบิดซุอย่างว่าซั่นว่า บ่ดอกครับ นอกจากที่จริงนอกเฮ็ดบ่เป็นเลยครับแต่ว่านอกศึกษาจากYouTube แล้วก็ Google พิมพ์ไปเลยครับ <laughs> อย่างเช่นก้อยหอยจังซี้เนาะนอกก็ พิมพ์ไปก้อยหอยมันก็ขึ้นวิธีเฮ็ดมาให้เนาะนอกก็ เฮ็ดตามมันแซ่บครับ ข้าวเหนียวติดมือ บรรยากาศอีสานนี่ดิ บรรยากาศไปหาเก็บหอยเชอรี่น้ำขี้ตม <coughs> คิดฮอดบ้านแท้เนาะบัดนี้ ทำยังไง ขออนุญาต เอามันก่อนพี่น้อง เขามันติดมือบ่ไหว แซ่บทั้งสองอย่างเลย ก้อยหอยเชอรี่ผู้เฒ่าก็เจ้ามักเลย มา พ่อกับแม่เบิ่งคือสิอิจฉาอยู่เนาะว่าเราได้กินเนาะ <laughs> พ่อตานกก็มักแฮงก้อยหอยเชอรี่ แต่ว่าซุมื้อนี้คือสิยำบ่ค่อยได้ละแข้วบ่ดีแล้ว <laughs> ยายก็มักอยู่ แต่ว่าเว้าพื้นแล้วนกก็บ่ค่อยกินละดูปานใดดอก เพิ่งได้กินนี่แหละครับ คิดอยาก แซ่บสมอยากอยู่ เจ้าของเฮ็ดเอง บ่าย 2ก็สิได้ออกไปข้างนอกอีกครับ พาเฮียต้มซื้อโฟมมาใส่แนวกิน แล้วก็ไปซื้อแนวมาเฮ็ดสังฆทานล่ะ ช่วงนี้ทางบ้านก็ขุดมันเนาะ ขุดมันขึ้นอ้อยตัดอ้อย ทางอีสานบ้านเราแถวช่วงนี้ แซ่บ ช่วงหิวข้าวพอดีครับ ผักหลายๆ ที่บอกผักกะเดามาเมื่อวานบ่ค่อยเข้าปานใด ผักกะเดากินกับป่นกับลาบ แต่ว่ากับขนมเส้นก็สิได้อยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้วครับ เหลือไว้ก็สิห่อไว้หั้นล่ะพี่น้อง ตั้งแช่ตู้เย็นไว้ กินอีก ลมแฮงแฮงพี่น้องข้างนอก ได้ปิดห้องไว้ โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ จั่งคุยกันนะครับเด้อในคลิปต่อไปในช่วงต่อไปนะครับ แล้วก็คุยกันทางคอมเมนต์ก็ได้ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่ให้การติดตามช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์ครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน จะคุยกันในคลิปครับ สวัสดีครับ